เมื่อมาถึงปีนังนะครับคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ควรทำก็คือตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับเพื่อมาศึกษาและดูวิถีชีวิตของชาวปีนังว่าใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับและสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้อีกเช่นกัน ก็คือการมาหาอาหารเช้าแบบชาวมาเลทานกันครับ เนื่องจากมาเลเซียเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเพราะมีคนหลายเชื้อชาติอยู่รวมกันวัฒนธรรมอาหารจึงมีความหลากหลายตามไปด้วยครับแต่ถ้าจะยกให้อาหารหนึ่งเมนูเป็นอาหารยอดนิยมและเป็นอาหารประจำชาติแล้วก็คงหนีไม่พ้นนาซีเลอมักที่ไม่ว่าจะเป็นชาวมาเลเซียเชื้อชาติไหนก็ทานเมนูเดียวกันครับ แต่ด้วยความแตกต่างทางเชื้อชาตินี้เองทำให้นาซีเลอมักมีหลากหลายรูปแบบชนิดที่เรียกได้ว่าแต่ละแบบนั้นก็บ่งบอกอัตลักษณ์ของแต่ละเชื้อชาติได้อย่างดีทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหน้าตาของอาหารเช้าของชาวมาเลนะครับซึ่งก็จะเรียกว่านาซีเลอมัก อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับจะเป็นข้าวนะครับหุงกับกะทิซึ่งนาซีเลอมักนั้นก็หมายถึงข้าวมันนะครับโดยปกติเนี่ยชาวมาเลก็จะมีนาซีเลอมักเนี่ยหลายแบบด้วยกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นชาวมาเลเชื้อสายอะไรนะครับอย่างที่อยู่ตรงหน้าผมในขณะนี้ก็คือจะเป็นนาซีเลอมักในแบบที่เป็นของชาวมาเลเชื้อสายจีนซึ่งโดยปกติก็จะมี เครื่องเคียงนะครับคือกุ้งทอดแตงกวามีสิ่งที่คล้ายๆน้ำพริกบ้านเรานะครับแล้วก็ปลาทอดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่อยู่ในห่อสีน้ำตาลนี้นะครับจะเป็นสไตล์หรือว่าเป็นแบบของชาวมาเลเชื้อสายมาเลเลยซึ่งก็จะมีปลาแอนโชวีแล้วก็ไข่นะครับหากคุณผู้ชมเดินไปในตลาดเนี่ยก็จะพบเห็นนาซิเลอมักขายในตอนเช้านะครับหลายร้านเลยทีเดียวซึ่งเครื่องเคียงเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้อาจจะมีไก่ทอดด้วยนะครับและในบางร้านเนี่ยก็อาจจะมีการหุงข้าวกะทิแล้วก็ใส่เตยหอมลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นให้กับนาซิเลอมักมีความเย้ายวนมากยิ่งขึ้นครับเครื่องเทศบางชนิดที่อาจจะเจอได้ในอาหารชิ้นนี้นะครับก็คือขิงนะครับซึ่งก็จะใส่เพื่อเพิ่มกลิ่นให้กับข้าวนะครับที่มีความหอมมันแล้วก็มีความหอมเครื่องเทศมากยิ่งขึ้นและถ้าจะกินในแบบชาวมาเลแท้ๆนะครับก็อาจจะต้องกินคู่กับกาแฟนะครับในตอนเช้าซึ่งก็จะมีรสชาติเฉพาะตัวครับ นอกจากกาแฟแล้วนะครับชาวมาเลเซียยังนิยมทานนาซีเลอมักคู่กับเตตาริกซึ่งเป็นชาประจำชาติอีกด้วยครับ So what kind of breakfast you have this morning?
This is called nasi lemak.
The Nyonya nasi lemak.
It's a very famous nasi lemak, I think.
ความนิยมทานนาซีเลอมักของชาวมาเลเซียสะท้อนได้จากชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนที่เดินทางมาจากรัฐเคดาครอบครัวนี้เลยครับโดยสมาชิกครอบครัวบอกว่าขับรถมาปีนังเกือบทุกอาทิตย์และจะมาทานนาซีเลอมักที่ร้านนี้ทุกครั้งที่มาปีนังพวกเขายังบอกอีกนะครับว่าทานนาซีเลอมักเป็นอาหารเช้าอยู่บ่อยครั้งและแนะนำให้ผู้ที่ไม่เคยทานได้ลองทานกันดูครับ แม้ว่าอาหารประจำชาติชนิดนี้นะครับจะสามารถหาทานได้ทั้งวัน แต่ชาวมาเลเซียนิยมทานกันเป็นอาหารเช้า เพราะสะดวกรวดเร็ว และพกพาง่าย และยังหาทานได้ตามร้านอาหารท้องถิ่น ทั่วทุกหัวมุมเลยล่ะครับ สถาปัตย์แพทอง รายงานจากร้านนาซิเลอมักเจ้าอร่อยบนเกาะปีนังครับ